สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดแม่ฮ่องสอนร่วมกับสมาคมสถาบันปัญญาวิถี และคณะทำงานโครงการ เอ บี อี แม่ฮ่องสอน โดยการสนับสนุนของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กสศ จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดการความรู้และพัฒนานวัตกรรมการศึกษาเชิงพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมพิชพรเฮาส์ อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน นางสุนันทาสุภาวสิทธิ์ นายกสมาคมสถาบันปัญญาวิถี ตัวแทนคณะทำงาน กล่าวรายงานต่อนายสากลชนะบูรณ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง ประธานในพิธีเปิดการประชุมโดยมีนางสาวนรีพัฒน์ ณรุตวรกิจ รองศึกษาธิการจังหวัดแม่ฮ่องสอน นำหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ด้านการศึกษา ทั้งภาครัฐและเอกชน บุคลากรในสังกัด และเยาวชน ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน และอำเภอขุนยวม เข้าร่วมการประชุม
การที่โรงเรียนชุมชนต่อแพรวิทยานะคะได้เข้าร่วมโครงการ ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษานะคะโรงเรียนเรามีนวัตกรรมก็คือโรงเรียนเราได้จัดทำโครงการ ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ในการทักษะอาชีพนะคะในด้านการส่งเสริมทักษะอาชีพด้านหัตถกรรมโดยเฉพาะงานต้องลายของเรานะคะและที่สำคัญก็คือในการดำเนินงานของเราเราได้จัดทำหลักสูตรให้เหมาะสมกับผู้เรียนทุกช่วงวัยนะคะโดยผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ค่ะ
คณะผู้บริหารให้ความสำคัญกับการพัฒนาเด็ก โดยเด็กเล็กต้องได้รับการพัฒนาอย่างทั่วถึงไม่เลือกปฏิบัติ และได้จัดสรรอัตรากำลังครูอย่างน้อยสพดละสองคน ตามมาตรฐานสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติ เพื่อส่งเสริมประสบการณ์การเรียนรู้อย่างทั่วถึง ทั้งนี้อบต.ปางหมูซึ่งเป็นอบท.ในพื้นที่ได้มีการบริหารจัดการเพื่อดูแลเด็กทั้งเจ็ดศูนย์และพัฒนานวัตกรรม Smart Kids เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองและดูแลเด็กลดความเหลื่อมล้ำสร้างความเท่าเทียมและไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมโรงเรียนปายวิทยาคาร อำเภอปาย นายวินัยยงเขตการ ศึกษาธิการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุม โดยมีนางสาวนารีพัฒน์ นรุตวรกิจ รองศึกษาธิการจังหวัดแม่ฮ่องสอน นำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านการศึกษา ทั้งภาครัฐและเอกชน บุคลากรในสังกัดและเยาวชน ในเขตพื้นที่อำเภอปาย และอำเภอปางมะผ้า เข้าร่วมการประชุม
ครับการพัฒนาคนของอำเภอปายและอำเภอปางมะผ้าของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยนะครับ จะต้องพัฒนาไปตามโจทย์ ที่ คนในจังหวัดหรือพื้นที่นั้นพบโดยยึดพื้นที่เป็นฐานนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโจทย์ของพี่น้องชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็จะอยู่ที่ปัญหาความยากจนปัญหาการบุกรุกทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปัญหาเรื่องของการแพร่ระบาดยาเสพติดตามแนวตะเข็บชายแดนหรือแม้กระทั่งปัญหาเรื่องคุณภาพการศึกษาซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับเป็นโจทย์ที่สำคัญที่เราจะต้องคิดค้นหาวิธีนวัตกรรมใหม่ๆที่สอดคล้องกับบริบทเชิงพื้นที่โดยเฉพาะการพัฒนาคนด้านการศึกษาซึ่งจะเป็นต้นทานของการแก้ปัญหาในทุกๆด้านนะครับดังนั้นหลักสูตรของการพัฒนาคนเนี่ยจึงต้องหลากหลายแล้วก็มีความ เป็นไปได้ที่จะพัฒนาคนให้หลุดออกจากปัญหาที่ที่เราพบ โดยคงจะต้องอาศัยความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายในทุกภาคส่วนครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ สถานศึกษาหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นหรือแม้กระทั่งภาคีเอกชนอื่นๆนะครับที่จะต้องร่วมขับเคลื่อนเพื่อผลักดัน สิ่งเหล่านี้สู่ความสำเร็จได้ครับ
การศึกษาเพื่อการพัฒนาคนนะคะจะเป็นการปลูกฝังนะคะให้ เด็กหรือเยาวชนนะคะมีความรู้สึกตระหนักว่าการศึกษามีความสำคัญค่ะไม่ว่าจะเป็นการ ทำให้ตัวเองมีศักยภาพมากขึ้นหรือว่าทำให้ตัวเองมีคุณภาพมากขึ้นนะคะแล้วก็จะทำให้ พัฒนาต่อยอดไปถึงด้านการสร้างอาชีพด้วยค่ะ
วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมโรงเรียนทองสวัสดิ์วิทยาคาร อำเภอแม่เสรียง นายสยามรัฐกุลประดิษฐ์ ผู้อำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตสอง เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุม โดยมีนางสาวนารีพัฒน์ ณรุตวรกิจ รองศึกษาธิการจังหวัดแม่ฮ่องสอน นำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านการศึกษา ทั้งภาครัฐและเอกชน บุคลากรในสังกัดและเยาวชน ในเขตพื้นที่อำเภอแม่ลาน้อย อำเภอแม่เสรียง และอำเภอสบเมย เข้าร่วมการประชุม
ครับโอกาสของเด็กที่อยู่นอกระบบการศึกษานะครับที่จะให้มีโอกาสได้เรียน หรือกลับเข้ามาสู่ระบบการศึกษาไม่ว่าจะเป็นในส่วนของในระบบหรือนอกระบบ ครับซึ่งในส่วนของผมเองคือนอกระบบ คือกรมส่งเสริมการเรียนรู้กศนเดิมนะครับถามว่าเด็กกลุ่มเนี่ยสามารถเข้ามาเรียนมีโอกาสที่จะเรียนกับของเราได้เยอะนะครับเนื่องจากว่าเราเพิ่มโอกาสในการเข้าถึง นะครับในส่วนของห้องเรียนต่างๆเรามีเยอะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตำบลเรามีทุกตำบลอยู่ละ นะครับหรือแม้แต่สชที่อยู่ข้างบนดอยเราก็มีครูที่สามารถจัดการศึกษาเพียงแต่ว่าเด็กกลุ่มเนี่ยครับหนึ่งเราค้นหาเจอไหมสองเขามีใจที่จะ มาเรียนกับเราไหมนะครับนี่เป็นโอกาสนะครับซึ่งซึ่งโอกาสจริงๆเราในกรมส่งเสริมการรู้ทั้งทั้งเรา เราเราให้ความรู้ทั้งการศึกษาตลอดชีวิตนะครับนี่คุณอยากเรียนในส่วนของแหล่งเรียนรู้ได้ในส่วนของพัฒนาทักษะชีวิตอาชีพต่างๆได้หรือแม้แต่ในส่วนของขั้นพื้นฐานหรือเพิ่มคุณวุฒิสามารถมาเรียนรู้กับในส่วนของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้ครับ
การประชุมเชิงปฏิบัติการจัดการความรู้และพัฒนานวัตกรรมการศึกษาเชิงพื้นที่ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อพัฒนาศักยภาพด้านการออกแบบ การจัดการศึกษาของสถานศึกษานำร่อง พื้นที่นวัตกรรมการศึกษา โดยกระบวนการประเมินเพื่อการพัฒนา ซึ่งมีการร่วมกันระดมภาพฝันในอนาคต สำหรับออกแบบการกำหนดคุณสมบัติและลักษณะสำคัญที่จะต้องเกิดขึ้นกับผู้เรียนตลอดจนการออกแบบหลักสูตรสถานศึกษา การกำหนดผลลัพธ์ หลักตัวชี้วัด กิจกรรม และแผนการดำเนินงาน โดยกระบวนการมีส่วนร่วม ทั้งนี้ จังหวัดแม่ฮ่องสอน มีการดำเนินงานของคณะทำงานที่หลอมรวมความร่วมมือจากหลายภาคส่วน เพื่อสร้างโอกาส ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา การจัดประชุมเชิงปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องในครั้งนี้จะเป็นการขับเคลื่อนการจัดการความรู้และพัฒนานวัตกรรม การจัดการศึกษาเชิงพื้นที่ ให้สามารถสร้างโอกาสการพัฒนาเด็กและเยาวชนของจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยจะได้ร่วมกันจัดการความรู้เพื่อพัฒนานวัตกรรม การจัดการศึกษา ให้สามารถนำกลับไปใช้ในการจัดการศึกษาของทุกสถานศึกษา และการพัฒนาเด็กเยาวชนทุกรูปแบบการเรียนรู้ต่อไป